ความร่ำรวยเนี่ยมันจะมีสาม step เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เราอาจจะแก้ปัญหาด้วยเงินได้ ผมพยายามทำความเข้าใจเรื่องของการเงิน เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมาก แล้วก็น่าจะ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราอาจจะแก้ปัญหาด้วยเงินได้นะครับ ดังนั้นถ้าเราเข้าใจปัญหาเรื่องของการเงินเนี่ยนะครับ เขาบอกว่ามีการวางแผนทางด้านการเงินแบบที่เป็นสามเหลี่ยมพีระมิดนะฮะ ผมพยายามที่จะทำความเข้าใจกันอยู่ว่ามันคืออะไรนะครับ แต่เขาบอกว่าลำดับขั้นตอนหรือว่าการที่เราจะมีความมั่นคงทางด้านการเงินไปจนกระทั่งถึงความร่ำรวยเนี่ยมันจะมีสาม step นะฮะ มันจะแหลมขึ้นไปเรื่อยๆลักษณะนี้นะฮะ ตัวแรกเนี่ยก็คือเราจะต้องมีการทำลักษณะว่าบริหารจัดการเงินให้เราอยู่ได้ก่อนนะครับ ผมเคยฟังคลิปของผู้หญิงคนหนึ่งที่เขารวยระดับพันล้านนะเขาให้คำแนะนำสำหรับคนที่จะเริ่มต้นธุรกิจใหม่ เขาบอกว่าสิ่งที่ควรให้ความสำคัญมากที่สุดก็คือเรื่องของ cash flow หรือกระแสเงินสด ดังนั้นผมคิดว่าพวกเราจะเติบโตได้เนี่ยเราต้องทำฐานรากข้อแรกให้มันจบก่อน ก็คือวางแผนการด้านการเงินเนี่ยด้วยการทำให้ตัวเองมีความมั่นคงด้วยการหามี cash flow แล้วก็ที่สำคัญคือ cash flow เนี่ยมันต้องเผื่อนะครับเผื่อสิ่งที่มันจะเป็น accident สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่ได้คาดฝันนะฮะอย่างเช่น การที่เราอาจจะเก็บเงินลูกค้าไม่ได้ครับบ้านยังขายไม่ออก ถ้าคนที่เป็นทำงานประจำก็อาจจะเป็นลักษณะตกงานกระทันหัน หรือว่าเกิดวิกฤตเศรษฐกิจ อย่างเช่นช่วงโควิด สิบเก้า หรืออะไรพวกนี้นะฮะมันจะเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ของเราฐานะทางงานของเราสะดุดเนี่ยเราจะต้องมีเงินสำรองระดับหนึ่งเพื่อที่จะรักษา cash flow ให้ชีวิตมันเดินต่อได้นะครับก็คือตอนที่หนึ่งก็คือเราต้องเก็บเงินสำรองให้ได้อย่างน้อยนะครับ สามถึงหก เดือน อันนี้ฟังใหม่ๆผินเผินเนี่ยมันอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่จะอะไรจำเป็นนะฮะแต่เวลาที่มันไม่มีคือมันมีมีจริงๆเนี่ยมันจะเป็นอะไรที่ลำบากมากนะครับเพราะแล้วเราจากที่เราเก็บแล้วนะครับความมั่นคงทางด้านการเงินในรอบแรกเนี่ยครับเราจะต้องนอกจากเก็บแล้วเนี่ยเราจะต้องมีการป้องกันนะฮะมีการป้องกันก็คือให้เราได้ใช้ตัวที่เขาเรียกว่าอาจจะต้องทำประกันชีวิตประกันสุขภาพประกันรถประกันบ้านประกันไฟประกันทุกอย่างไว้ ถ้าเรามีกำลังจ่ายลำดับที่สองก็คือสร้างความมั่นคงให้มันสูงขึ้นอีกนะครับก็คือเรามีการเริ่มที่จะทำให้เกิดการป้องกันสิ่งที่มันจะเกิดความไม่มั่นคงเพิ่มอีก step หนึ่งนะฮะนอกจากว่าเรามีเก็บสำรอง สามถึงหก เดือนแล้วลำดับที่สองก็จะต้องมีการประกันสิ่งต่างๆ ซึ่งมันอาจจะเป็นเหตุฉุกเฉินอะไร เราก็จะได้มีเงินก้อนนี้มา สามารถที่จะชดเชยหรือหล่อเลี้ยงเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับลำดับที่สามก็คือเริ่มมีการลงทุนนะครับเช่นอาจจะไปหลายๆคนอาจจะฟังว่าไปซื้อกองทุนไปซื้อ สิ่งที่มันมั่นคงมากกว่า หรืออาจจะเป็นเงินฝากกินดอกเบี้ยอะไรพวกนี้นะครับก็อาจจะเป็น step ที่สามนะครับแต่ step ที่สามเนี่ยก็เพียงเพื่อที่จะให้เงินมันทำงาน แล้วก็ยังเป็นการที่เราใช้ความเสี่ยงน้อยนะครับโอกาสจะรวยหรือว่าเติบโตมั่งคั่งอย่างมหาศาลเนี่ยมันอาจจะน้อยมากน้อยมากนะผมบอกได้เลยอย่างเงินที่เป็นดอกเบี้ยเนี่ยนะครับอาจจะไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ step ที่สี่เนี่ยนะครับพีระมิดตัวแหลมสุดเนี่ยเขาเรียกว่าการเพิ่มความมั่งคั่งอย่างรวดเร็วเนี่ยนะครับแล้วแต่ว่าเราจะถนัดแบบไหน หลายคนอาจจะลงทุนในตลาดลงทุนในคริปโต หรืออะไรก็แล้วแต่ที่ตัวเองเรียนรู้แล้วก็ถนัด บางคนก็ลงมือทำธุรกิจด้วยตัวเองนะครับ ซึ่งผมเองด้วยการที่เราไม่ได้มีเงินที่จะไปลงทุนขนาดนั้น การที่ลงทุนทำธุรกิจด้วยตัวเองเนี่ยมันจะมีคำว่าแรง leverage หลายอย่างคือเราใช้เงินน้อยแต่สามารถที่จะเติบโตได้นะครับ อย่างทำอสังหาริมทรัพย์อย่างที่ผมสอนอยู่เนี่ยนะครับ ชวนคุณรวยด้วยอสังหาโดยใช้เงินคนอื่นเนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเองเนี่ยแม้ไม่มีทุนนะครับ ถ้าเราจะไปลงทุนหุ้นเนี่ยคุณจะมีหุ้นเป็นล้านหุ้นเนี่ยถ้าหุ้นตัวละร้อยคุณก็ต้องมีเงินร้อยล้านนะฮะแต่ว่าคุณจะทำร้อยล้านจากอสังหาริมทรัพย์เนี่ยคุณไม่ต้องมีร้อยล้านหรอกฮะคุณอาจจะไม่มีแม้แต่ทุนเริ่มต้น แต่ผมเห็นหลายคนก็ไปถึงระดับพันล้านแล้วนะครับอย่างเสี่ยเคเนี่ยที่เขาทำพูลวิลล่าขายฝรั่งเนี่ยการเริ่มต้นของเขาก็ไม่ได้มีเงินทุนอะไร เพียงแต่ว่าไปคุยกับทางนายทุนที่รู้จักกันนะครับด้วยตัวเองที่เริ่มสะสมประสบการณ์ในงานขายงานก่อสร้าง แล้วก็เรียนรู้การลงทุนอสังหาริมทรัพย์ด้วย แล้วก็สามารถที่จะได้เงินลงทุนนะครับปีแรกก็ซัดเข้าไปร้อยกว่าล้านแล้วนะครับแล้วหลังจากนั้นก็ไปจับกลุ่มลูกค้าอีกกลุ่มหนึ่ง ซึ่งแม้ว่าบ้านเราเศรษฐกิจจะตกบ้านเราอาจจะเกิดวิกฤตทางด้านเศรษฐกิจการชะลอตัวอะไรก็แล้ว แต่พอเขาจับกลุ่มลูกค้าที่เป็น worldwide ลูกค้าระดับโลกเนี่ยนะครับเป็นลูกค้าระดับที่จะมีหลาย ๆ ประเทศนะครับแล้วก็ไปจับในพื้นที่อย่างเช่นภูเก็ตหัวหินพัทยาพวกนี้เราไม่ได้ขายให้คนไทยอย่างเดียวนะฮะเราขายให้ต่างชาติอย่างหัวหินเนี่ยขายพวกที่เป็นสแกนดิเนเวียนนะครับพวกนอร์เวย์เดนมาร์กพวกอะไรพวกนี้นะฮะเป็นฝรั่งที่เขาอาจจะวัยเกษียณเข้ามาอยู่บ้านเราพวกนี้นะครับเขาก็จับตลาดนี้ถูกดังนั้นมูลค่ารวมๆกันเกินพันล้านเนี่ยโดยที่ไม่ได้มีเงินพันล้านไปซื้อเนี่ยมันก็สามารถที่จะเป็นไปได้ในธุรกิจอสังหาริมทรัพย์หรือว่าการลงทุนทำธุรกิจของเรานะครับนั้นลองดูนะฮะว่าเราจะมีฐานะเขาเรียกว่าฐานพีระมิดของตัวที่จะทำให้เรามั่งคั่งร่ำรวยได้เนี่ยนะครับจากการบริหารจัดการเงินของเราเนี่ยครับตอนแรกคือเราต้องมีความมั่นคงทางด้านกระแสเงินสดของเราก่อนให้มีอยู่มีกินมีใช้ที่ประคองชีวิตไปก่อนแล้วหลังจากนั้นเราก็ซื้อสิ่งที่เรียกว่าประกันความมั่นคงในชีวิตเพิ่มมากขึ้นและหลังจากนั้นเราก็ลงทุนเล็กๆน้อยๆที่มันมีความเสี่ยงน้อยแต่ถ้าเราอยากมั่งคั่งร่ำรวยอย่างรวดเร็วแล้วก็ใช้เงินทำงานที่มันเกิดพลังทวีมหาศาลเนี่ยเราก็อาจจะทำธุรกิจหรือว่าเล่น short หุ้น short อะไรก็ว่าไปนะครับตามที่เราเรียนรู้นะครับก็ฝากไว้นิดหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าเราจะทำลักษณะนั้นเราจะต้องมีความชำนาญหรือความเชี่ยวชาญในการลงทุนพอสมควรนะครับวันนี้ผมอยู่ที่จอร์เจียนะฮะอุณหภูมิกำลังดีและสิบกว่าองศานะครับนำคลิปนี้มาฝากพวกเราครับ